สวัสดีครับ วันนี้ช่างแอร์พาทุกคนมาซ่อมแอร์ไปด้วยกันนะครับ วันนี้งานอยู่ในที่สูงมากๆครับ โชคดีลูกค้ามีบันไดนะครับ ไม่มีลูกมือนะครับ ก็ทำเองคนเดียวนะครับ เป็น Error Code L ห้า นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถอดแผงวงจรออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องเช็คก่อนก็คือตัว ซี ยี่สิบ ไมโครนะครับ ค่าที่อ่านได้นะครับ ปรับตั้งค่าวัดตัวเก็บประจุได้ หกจุดหก ต่อมาเช็ค ไอ พี เอ็ม นะครับ ต้องใช้โหมดไดโอดนะครับ วัด ไอ พี เอ็ม ขาแรกนะครับ ได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เอาสายสีดำเป็นหลัก ขยับสายสีแดงมาตรงกลางได้ ศูนย์จุดสี่ ขยับสายสีแดงไปด้านขวาได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็คร่อมได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็ได้ สองเท่าของ ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็เอาสายสีดำขยับได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สายสีดำมาตรงกลางได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็สายสีดำไปตัวที่สามแล้วก็ได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สลับสายมิเตอร์นะครับ คราวนี้เอาสายสีแดงเป็นหลักบ้าง เอาสายสีดำจิ้มได้ โอ แอล นะครับ ขยับสายสีดำไปเส้นตรงกลางได้สู่ โอ แอล นะครับ ไปเส้นที่สามได้ โอ แอล นะครับ อ่า คร่อมก็ได้ โอ แอล เหมือนกัน ขยับสายสีแดงบ้างนะครับ ผมก็ได้ โอ แอล นะครับ ขยับสายสีแดงไว้ตรงกลางก็ได้ โอ แอล นะครับ แล้วก็ขยับสายสีแดงไว้ด้านขวาก็ได้ โอ แอล นะครับ ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นตามหนึ่งนะครับ อ่า สายดำเป็นหลักนะครับ ว่ากับขาที่สองนะครับ ได้ ศูนย์จุดสี่ ขาที่สามก็ได้ ศูนย์จุดสี่ ขาที่สี่ได้ ศูนย์จุดเจ็ด สองเท่านะครับ อ่า ขยับสายสีดำบ้างนะครับ ได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ขยับสายสีดำก็ได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ คราวนี้สลับสายมิเตอร์ครับ เอาสายสีแดงเป็นหลักบ้าง สายสีดำจิ้มที่เบอร์สองได้ โอ แอล นะครับ ขยับสายสีดำจิ้มที่เบอร์สามก็ได้ โอ แอล คร่อม อ่า หนึ่งกับสี่ก็ได้ โอ แอล นะครับ ขยับสายสีแดงมาอันที่สองก็ได้ โอ แอล นะครับ อันที่สามก็ได้ โอ แอล นะครับ ตัวเก็บประจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครนะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไมโครนะครับ ปกติดีอยู่ เช็คตัว ซี หนึ่ง ไมโครจำนวน สอง ตัวนะครับ ตัวแรกได้ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ปกติคนได้ ศูนย์จุดเก้า นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ปกตินะครับ ได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่ง ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ แต่เป๊ะพอดีเลย ตัวอย่างที่ดีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหก ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเช็คคอยมอเตอร์ไลท์วาล์วนะครับ หรือว่าคอย อี วี นะครับ ใช้โหมดวัดค่าความต้านทานนะครับ หนีบไว้กับมิเตอร์แบบนี้ครับวัดได้ง่ายสายสีแดงเป็นเส้นหลักวัดกับเบอร์หนึ่งก็ได้อ่าสี่สิบหกโอห์มนะครับลำดับต่อมาก็สี่จุดหกโอห์มอันดับต่อมาก็สี่สิบหกโอห์มนะครับอันดับต่อมาก็สี่สิบหกโอห์มนะครับจะต้องได้เท่ากันหมด Expansion valve คอยมันจะระบาเป็นสนิมนิดหน่อยแต่จริงๆเป็นสนิมมันไม่ได้เสียนะครับอันนี้ช่างเอก็ใช้น้ำมันทาเพื่อไม่เป็นสนิมลูกค้าเลือกวิธีการเปลี่ยนแผงก็ซื้อแผงบอร์ดใหม่มานะครับจากศูนย์นะครับ อ่านี่ตรงรุ่นนะครับ แกะออกมานะครับ อ่าตัวบอร์ดรุ่นใหม่ตรงนี้ไม่มีซิลิโคนแถมนะครับบางรุ่นของเขาก็มีซิลิโคนบางรุ่นก็ไม่มีอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ไม่มีซิลิโคนแถมมาให้ ต้องจัดหาซิลิโคนเองนะครับก็ทำการทาซิลิโคนตามนี้นะครับอย่าทาป้ายมันเยอะมากนะครับซิลิโคนก็อย่าให้แห้งนะครับส่วนตัวช่างแอร์เช็ดซิลิโคนของเก่าออกด้วยนะครับ เปลี่ยนแผงเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะกองขึ้นกลับไปเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ อ่าอุปสรรคของ Daikin ตัวนี้ safety valve ขันไม่ได้ต้องปลดหัวออกนะครับผมเลยใช้คีมขันเอา balance น้ำยาอยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยสิบปอนด์นะครับเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมานะครับ เราจะได้ยินเสียง expansion valve มันดังแบบนี้นะครับ ถ้าดังแบบนี้แสดงว่า expansion valve ปกติดีอยู่นะครับทำงานได้ตัวเครื่องเริ่มทำงานนะครับในช่วงแรก รอประมาณสักประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ หลังจากทำงานเร่งรอบสูงสุดได้น้ำยาร้อยหกร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับกระแส ห้าจุดสอง แอมป์นะครับร้อย สามสิบหกปอนด์นะครับกระแส ห้าจุดสอง แอมป์ซึ่งจาก nameplate กระแสอยู่ที่ สี่จุดห้า แอมป์ซึ่งมันควรจะ run อยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดสอง แอมป์ดังนั้นตรงนี้เพอร์